บรรยากาศการจับฉลากตอนเช้านะครับ จับฉลากเลือกหมายที่นั่งนะครับ เลือกหมายที่นั่งนะครับจับฉลาก นะ ใครจะได้เบอร์อะไรนะครับก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็น ผู้สนับสนุนนะครับเหยื่อตกปลานาท็อปหมันเสยนะครับ นะฮะ มาจับฉลาก แจกกันไปเลยนะครับ เอารับเหยื่อไปด้วยนะฮะใครจับได้เบอร์ที่มีอยู่ในเหยื่อนี้รับไปเลยนะครับ
เดี๋ยว
โอ้นาสายันสวัสดีครับสวัสดีโอ้นาตูนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยฮะนักกีฬาทุกท่านนะครับได้ครับนรินทร์เอามาให้อยู่
ไม้ตรงนี้นะ
เอาสวัสดีเจ้าภาพด้วยนะครับอันนี้สาบานร่วมน้ำสาบานกันนะครับนะฮะ
<laughs>
ร่วมน้ำสาบาน นะฮะยินดีต้อนรับคณะ
สวัสดีครับหมวดต้ากันสบายครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ ทีมงานอุบลทุกท่านนะครับวันนี้มาเยอะมากครับ บอกให้น้าไม้เปิดบ่อบ้างนะครับเมียผมอยากไปเที่ยวอุบลครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
งัดสบาย
วันนี้ขอให้ ถ้วยบ้านรุนทักใบนะฮะก็ไปอยู่อุบลนะครับ นะฮะ ขอให้บ้านรุน นะฮะ อันนี้ฮะ สวัสดีครับนักกีฬาทุกท่านก็เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วนะครับสวัสดีน้องๆนะน้องวังหินนะครับวันนี้สุดยอด สวัสดีครับอาจารย์โอ้สวัสดีครับเนี่ยเอาตอกสันหนูมาด้วยกี่บาทครับนี่
ราคาพิเศษ
โอเคเดี๋ยวจัดให้ครับผม
ต้องขี่รถไถมาเว้ยเข้าสิ
เอาจกเอามาไหน
แล้วกำแล้วยังไม่เห็นกำ
มีการจับรูปให้กันด้วยนะครับ ยกสูงสูง
เดี๋ยวให้พ่อก่อน
ผมกันนสินนะครับผมกันนสิน
เดี๋ยวพ่อก่อน พ่อจะเปลี่ยนกันนะไหม
อันนี้พ่อตากับลูกเขยเขาจะเปลี่ยนไม้กันนะครับ
พอใจเปลี่ยนไหมเบอร์ที่ได้เอา
21ตรงไหนครับ
ที่เด็ด
21
21
เลยรหัสมาไหม
อยู่เลยรหัสมา21เลยรหัสมาคิดว่า1จากนู่นน่ะ29อยู่นี่21เนี่ยตรงนั้นนะครับ
ไม่เปลี่ยน
อันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับอันนี้น้ำไม้ไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวให้นสินโชว์หน่อยนสินได้เบอร์อะไร โชว์หน่อยนะครับนสินได้เบอร์15
15ไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้
อยู่ข้างๆรหัสนะครับอยู่ข้างๆรหัสอยู่ข้างๆรหัสนะครับอยู่ตรงไม้ไผ่
เดี๋ยวแกรหัส
เปลี่ยนกันได้ครับแล้วแต่เลยครับแล้วแต่นะครับอันนี้15นะครับนสินได้เบอร์อะไร
ของผมได้15เพิ่นได้21
โอเคนะครับ
รางวัลมันจะไปอยู่ตรงไหนครับวันนี้
รางวัลจะอยู่ตรงไหนนะครับ
โอกาสคนเดียวนะนี่
น่าจะบอดทั้งคู่ครับ
นี่ของกูดีของเจ้าดอกสิสิ
ให้อยู่ข้างรหัสปากปากของข้างรหัส
นะฮะ
อ่ะอันนี้
วันนี้ก็บ่อตกปลาอยากมีฟาร์มนะครับมาสนับสนุนเงินรางวัลให้อีก 1,000 บาทนะครับพร้อมกับสปอนเซอร์2ลังใหญ่ๆแล้วก็M100
ครับพร้อม
ลังใหญ่ๆกินให้ดีดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสนับสนุน 1,000 บาทด้วยนะครับขอบคุณบ่อตกปลาอยากมีฟาร์มมากนะครับสวัสดีครับ เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกำลังทยอยอ้อยเหยื่อกันนะครับ นะฮะ อาจารย์เขียงนำก่อนเลยนะครับเป็นตัวแรกนะครับโอ้โหแน่นอนนะฮะ เริ่มกันแล้วครับตรงกลางบ่อนะครับนาติกดันแรงเริ่มแล้วนะครับอาจารย์เบิร์ตนะครับ เริ่มแล้วนะครับ นะฮะ อุ้ย หลุดมือครับมือไม้อ่อนนะครับ อาจารย์ยะนะครับ คันหลุดมือนะครับ บาไม่มีแรงนะครับแต่อาจารย์ยะไม่มีแรงกว่า ทีมงานอุบลโดนแล้วครับ อาจารย์ยะได้ตัวที่4แล้วนะครับนะสินยังไม่ได้นะครับ บนนะฮะบนนะครับนะสินมีบนนะครับ โอ้โหอาจารย์เบิร์ดยกเบาๆยกเบาๆ
สายก็ stopper ขาดเบิด
บนนะครับมีบนนะครับทีมงานแปดเซียนนะครับทีมงานนอนน้อยนะครับ นอนน้อยแต่นอนนะฮะ
หัวสวิงก็จะหลุดแล้วนี่ไม่รู้จะหลุดตอนไหนหรอก
โอ้โหนาน้องวังหินนะครับพื้นที่ตรงนี้พื้นที่รวยนะครับพื้นที่คนรวยอยู่นะครับตรงนี้นะฮะ ดูที่วันนี้จะบอดไหมฮะ จริงๆตรงนี้หมายเด็ดนะครับ หมายเด็ดจะอยู่แถวๆนี้นะครับ อาจารย์ตรีมาแล้วนะครับ มาสายนิดนึงนะครับโอ้โหหลุดโอ้โหน่าเสียดาย นะฮะ
มันลูกยันนะตาก็ให้ มันลูกกระซับแต่ตาไป
บอยแกมานี่เลยคุตีน่ะ
อาจารย์โพเอาขึ้นแล้วครับ หน้าดินอยู่ตรงนู้นครับกำลังเล็งอยู่นะครับ โอ้โหน้าน้องโดนแล้วครับน้าน้องโดนแล้วครับ น้าน้องโดนแล้วครับโดนแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ อุ้ยน้าต้อโดนแล้วครับน้าต้อโดนแล้วภาวนาให้น้าต้อได้เยอะๆนะครับวันนี้ผมจะได้ไม่ต้องเสียสตังค์นะครับ <laughs> ปลาทูด้วย นะฮะ มาฐานครับ เนี่ยฮะ
ภาวนาให้ต่อเลยนะ
เจ้าที่เจ้าทางบนให้น้าต้อได้แล้วนะครับนะฮะแกมาเมื่อไหร่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จนะครับแมตช์นี้ภาวนาให้แก40บวกนะครับ
แมตช์ที่4ผมเลยเด่น
แมตช์ที่4นะครับได้ปลารวม
ได้รางวัล500มา3แมตช์เลย
3แมตช์นะครับแมตช์นี้น่าจะไม่ได้นะทางแมตช์นี้นะต้อได้นะครับจะเพิ่มให้เป็น2เท่านะครับเป็น 1,000 บาทเลยนะครับ มีอูนะครับ มาดูทีมงานดันแดงนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องรอเลยนะครับ ทุนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ1 2 1 2 1 2พี่รออะไรครับ
กดดันได้ไหน
ก็ดู ปลามันกินนิดเดียวครับ มันกินจนขี้แล้วพี่มันกินจนขี้แล้วน่ะ <coughs> นาต้อโดนอีกแล้วนะครับนาต้อโดนอีกแล้ว นะฮะ <coughs> เดี๋ยวจะ2ตัวไหมนะครับจะ2ตัวไหมนะครับ คันสวยนะครับ action ดีนะครับเกี่ยวข้างมาตัวนี้ปลาเป็นแผลครึ่งตัวนะครับนะฮะ ปลาเป็นแผลนะครับตัวนี้ครึ่งตัวเลยนะครับ เกิดจากการเปลี่ยนสภาพน้ำนะครับปลาอาจจะปรับตัวไม่ทัน <coughs> เป็นแผลแต่ก็ยังพอ กินนะครับนะฮะ สายชิวมาแล้วนะครับสายชิวโดนแล้วสายชิวนะฮะโดนนะฮะเรียบร้อยนะครับ นะฮะ มาดูนาต้อเม็ดต่อไปต่อนะครับ มาดูเม็ดต่อไปของนาต้อนะครับ วันนี้เชียร์นาต้อนะครับเชียร์นาต้อเต็มกำลังนะครับ นะฮะใครไม่ได้ขอให้นาต้อได้นะครับแมตช์ที่4นะครับมีรางวัลปลาน้อยอยู่3แมตช์นะครับนะ แมตช์นี้น่าจะ เอาตัวรอดนะครับ น้ำไม้บนอะไรครับน้ำไม้บนฮะ โอ้ ทีมงานดันแรงโดนอีกแล้วนะครับทีมงานดันแรงโดนอีกแล้วครับงัดอย่างเดียวนะครับงัดอย่างเดียวแต่คันหักโชว์กล้องเดี๋ยวลดให้ที 20% นะครับ ตักตักตักได้ไหมตักได้ไหมตักได้ไหม ตักได้แล้วนะฮะน้องนะฮะมาตรฐานสูงนะครับโดนอีกแล้วครับร้านวังหินฟิชชิ่งนะครับนี่ฮะเป็นนักตกปลาที่เก่งมากนะครับฝีมือดีนะครับอีกท่านหนึ่งนะฮะ วังหินฟิชชิ่งนะครับเดินสายแข่งทั่วประเทศนะครับ จนล่าสุดตอนนี้เมียไม่ให้ออกจากบ้านแล้วนะครับ โอ้โหตรงนี้ก็เป็นหมายเด็ดเหมือนเดิมนะครับตรงนี้หมายเด็ดเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ตรงนี้หมายเด็ดเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนน้ำยังไงตรงนี้ก็ยังกินดีอยู่เหมือนเดิมนะครับนะฮะ นานา ช่วงนี้เก็บปลาเร็วเก็บได้นะฮะเก็บเลยนะครับ โอ้โหทีมงานดันแรงโดนอีกแล้วโอ้โหปิวเลยนะครับ กล้องหมุนไม่ทันเลยนะครับกล้องหมุนไม่ทันเลย นะฮะ โอ้น้าน้องวังหินโดนอีกแล้วครับน้าน้อง มาตรฐานมาตรฐานครับ ขอสวัสดีอาจารย์ตรีนะครับเพิ่งมาทีหลังนะครับ4 บอแล้วนะครับก็เลยมาช้านะครับ อาจารย์ตรีนะครับ ไม่มีอะไรมาสักอย่างเลยนะครับคันก็ไม่มีนะครับ มาจับตาดูนะน้องกันนะครับว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ต่อปลา1ตัวนะครับในช่วงน้ำเดือดตอนเช้านะครับ มาต่อโดนแล้วนะน้องโดนแล้วนะครับวัดวืดนะครับ มาดูทีมงานดันแรงนะครับ อาการทุ่นดีนะครับ แต่อาการขนช้ามากเลยนะครับซับ ใช้ทุนค่ายไหนครับเนี่ยมันโยกจนอะ เอาใจช่วยแกนะครับลุ้นนะครับกั้นหายใจรอแล้วกั้นหายใจรอแล้วครับเตรียมน้าน้องสับก่อนแน่นะครับผมว่าน้าน้องสับก่อนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูสองท่านครับ น้าน้องสับก่อนจริงๆนะครับ สับ นะ
1 2แห้วครับ
เดี๋ยวพาไปชมท่านอื่นต่อนะครับ นาเป็กตัวที่6แล้วนะครับตอนนี้กำลังสั่นอยู่นะครับแกะปลาไม่ทันนะครับ กำลังสั่นอยู่นะครับ ทีมงานงัดสบายก็กำลังเปลี่ยนตัวเบ็ดนะครับเปลี่ยนแผนนะครับว่าจะตกกินทีแรกไม่เอาแล้วนะครับจะรั้งเต็มระบบแล้วนะครับคิดว่าคงไม่ทันนะครับ ปลามีแผลขนาดนี้บางทีก็ไม่ค่อยอยากกินนะครับ รั้งก่อนเลยนะครับโดยคัน2เฮดนะครับ ดูว่า จะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ในชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ ทางนู้นเป็นพนักงานตักให้เมียนะครับ อันนี้เป็นอะไรกันครับน้ำไม้เป็นอะไรกันครับ เป็นน้องนะครับ อ๋อเป็นน้องนะครับแก้ข่าวนะครับเป็นน้องครับเมียแกไม่ได้มาครับอยู่บ้านเลี้ยงลูกนะครับ ปกติแกจะพามาไม่ซ้ำคนนะครับน้ำไม้นะครับ
แองนักก็เก่าอีกว่าตาเนี่ย
เห็นนะ ทีมงานงัดสบายโดนแล้วเรียบร้อยนะครับ นะฮะ อันนี้ทีมงานอะไรครับนี่ สายบันเทิงนะครับ พอดีเสื้อทีมซักอยู่นะครับ เปียกอ้วกลูกแกก็เลยไม่ได้ใส่มานะครับทีมงานสายบันเทิงนะครับ นะฮะ มาดูนับเป็กนะครับ นะฮะสังเกตดูนะฮะตรง ถังเหยื่อของแกนะครับ มี SMS อยู่นะครับกับไฟแช็กตัวหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าก็ผสมกันยังไงนะครับนะฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ดูนะเป็กสับนะครับน้ำมุ้ยโดนแล้วนะครับน้ำมุ้ยหลุดแล้วนะครับนะฮะน่าเสียดายนะครับน้ำมุ้ยนะครับ งวดนี้ก็คงไม่เสียไฮโลจนทิ้งอุปกรณ์ไว้อีกนะครับ นะฮะงวดที่แล้วไปบ่ออนวลนะครับเสียไฮโลเยอะนะครับทิ้งอุปกรณ์ไว้นะครับ
โอ้ยเต็มเครื่องอย่างนั้นเลยเหรอ
นะฮะ เนี่ยฮะ
เราไม่กลัวกล้องครับ
โดนอีกแล้วนะครับโดนอีกแล้วนะฮะ นะฮะนารินฝั่งนู้นก็โดนนะครับนารินฝั่งนู้นก็โดนนะครับ น้องช่างเป็นเด็กน้อยที่สุดนะครับอายุน้อยที่สุดประมาณ15 ปีนะครับนอกจากกระท่อมแล้วก็ยังตกปลาเป็นนะครับนะฮะ อาชีพหลักก็คือ ต้มกระท่อมขายนะครับ อาชีพรองเปิดเครื่องเสียงให้พ่อนะครับ นะฮะ ทีมงานงัดสบายอุ่นขึ้นมากี่ตัวนะขึ้นมา3 ตัวหรือ2 ตัวนะครับนะใช้เบ็ด2ตะขอแต่ขึ้น3 ตัวนะ มาดูทีมงาน งัดสบายนะครับ ตัวเบ็ดปักเข้าให้นะครับมาดูได้ใช้เวลากี่นาทีนะครับเมื่อกี้โดนทีเดียว2 ตัวเลยนะครับ
ปลามันขึ้นดี ปลามันขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
รอดูนะครับ เราดูพี่หมวดของเรานะครับ
ไหนมันพ่นสีกันไม่จับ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 โมวัดจะเทืออยู่
ถอนแล้วนะครับถอนแล้วนะครับ ถอนแล้วนะครับ กดลงอีกนิดเดียวสับเลยนะครับสับเรียบร้อยนะครับไม่โดนนะครับ
อายกล้องครับอายกล้อง
โอ้น้องช่างโดนขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ระยะไกลนะครับ อาจารย์โพนะครับอยู่ข้างๆน้ำไม้นะครับ เนี่ยฮะ นาต่อพันเมืองขุนก็ตัวที่8แล้วนะครับกำลังตักอยู่นะครับ action สวยๆนะครับเรียบร้อยนะครับ มาดูผอ.เหลิงนะครับตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ มาดูป่าเนตรของเราวันนี้ได้หมายบอดนะครับมาดูป่าเนตรวันนี้จะแก้เกมได้ไหมนะครับตรงนี้เป็นหมายอาถรรพ์นะครับ ป่าเนตรได้หมายอาถรรพ์ก่อนนะครับ หลังจากหายไปหลายวันนะครับหลายแมตช์นะครับ แมตช์นี้ป๋าบอกขอแก้ตัวหน่อยนะครับ ลุ้นดูป่าเนตรกันครับ สับแล้วเรียบร้อยนะครับจริงๆทุ่นไม่ได้ขยับนะครับแกหมั่นไส้ผมแกก็สับเฉยๆแค่นั้นแหละครับ โอ้น้าอันโดนแล้วนะครับน้าอันโดนแล้วนะครับ โอ้โหดู โอ้โหเรียบร้อยนะครับภายใน1 วินาทีนะครับ น้าเหลิงกำลังผสมเหยื่ออยู่นะครับเขินนะครับ วันนี้น้องบอลนะครับเอารถไถมาค้นปลาไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ ฮะทุ่นขยับสับกระจายนะครับบางครั้งหลอนก็สับนะครับน้องบอลนะครับนะฮะเหมือนน้าอันเลยนะครับบางครั้งหลอนก็สับนะครับ โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหเร็วมากแล้วทีมงานอะไรครับนี่ นาสายันนะครับทีมงานนาสายันนะครับสายันไก่ย่างนะครับขายทุกอย่างครับยกเว้นไก่ มาดูทีมงานมือลั่นอีกทีโอ้นานิกเอาขึ้นมาแล้วนะครับยกลอยเลยนะครับระยะ39นะครับ แน่นอนนะครับ ระยะนี้นะครับใครๆก็รู้นะครับทีมงานแปดเซียนนะครับมันเหนียวแค่ไหนนะครับ นะฮะ เอาหลุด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 นะฮะนะ ทีมงานหมายแตกนะครับไปทั้งชุดนะครับไปทั้งชุดนะครับอันนี้ทุ่นดอกละ1,700นะครับกว่าจะสั่งได้2 ปีนะครับแต่มาหลุดที่บ่อตกปลาบ้านรุนนะครับ ตีเอาทุ่นก่อนนะครับปลาไว้ที่หลังนะครับ เอาขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมนะครับมาลุ้นทุนแกนะครับ ไม่โดนปลาหลุดได้ยังไงครับ สายรูด โอ้โหโดนแต่เกล็ดนะครับมีเกล็ดอยู่ข้างล่างนะฮะแกบอกลืมรูด stopper นะครับ มาดูว่าใครอยู่ตรงนี้นะครับ นาดอกรักของเรานะครับ <laughs> นาดอกรักนะครับ นาดอกรักเคยกล่าวเอาไว้นะครับเหยื่อดีอยู่ตรงไหนก็ได้ตัวนะครับนี่ เหยื่อตกปลาสายหลอนนะครับหากแบบนี้นะดอกรักได้รับเงินรางวัล เดอะโลเซอร์นะครับผมจะเบิ้ลให้อีกเท่าตัวนะครับนาดอกรักนะครับดูน้าจอยนะครับน้าจอยวันนี้อยู่ที่ท้ายบ่อนะครับแกก็ยังพอหาตัวได้ดีนะครับน้าจอยนะฮะ เซียนตกปลาสุรินทร์ของเรานะฮะ ดูนาดอกรักก่อนครับ ก้มขยับขมิบ การหายใจด้วยนะครับ นะฮะ
เล็งไหมต้องเล็งเลย
ก็ยังไม่ชินเท่าไหร่ครับเสื้อสีน้ำเงินนะครับปกตินาดอกรักไม่ค่อยจะใส่เสื้อสีนี้นะครับ
เสือหาย
เสื้อหายนะครับไปลักไก่เขานะครับ โอ้ยนานิกโดนอีกแล้วครับนานิกโดนอีกแล้วนะครับโอ้โห นานิกนะครับวันนี้ นะฮะแกสัญญากับทีมงานเอาไว้ว่าถ้าเกิดวันนี้นานิกนะครับ ถ้านานิกได้รางวัลปลาน้อยสุดนะครับ นานิกจะเอาเงิน 5,000 บาทเลี้ยงเบียร์เพื่อนๆนักตกปลาไปเลยนะฮะเพื่อเป็นความการันตีนะครับ เพราะเมื่อวานก็ทอดแหเจ็บไปคนละ10,000 กว่าบาทแล้วนะครับวันนี้โดนอีก 5,000 จะเป็นอะไรไปนะครับ ถอยเหยื่อแล้วนะครับ นานิกนะครับ มาลุ้นนานิกกันครับ
มันไม่กินแล้วเนี่ยมันไม่มีปลา
ปลาไม่มีแล้วนะครับเพราะเมื่อวานนานิกมาทอดแหหมดแล้วนะครับ นานิกไม่สับสายันสับก็ได้วะนะวันนี้นานิกคู่กับนาสายันนะครับ มาดูนาดอกรักทำไมเล็งนานจังครับ
เงียบ เงียบนะ
โอ้โหในที่สุดก็สับแล้วนะครับ
เสียงอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใครจุดบั้งไฟ
มาดูน้าตั้มกับน้าโอ๊คของเรานะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับน้าตั้มกับน้าโอ๊คนะครับ อาจารย์ฮอตเอาปลาขึ้นแล้วครับวันนี้อาจารย์ฮอตนั่งฝั่งตรงทิศตะวันออกนะครับวันนี้อาจารย์ฮอตเอาปลาขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหน้านิกโดนแล้วยกลอยเลยนะครับยกลอยเลย ใจร้ายมากเลยครับน้าคนนี้นะครับ น้าคนนี้ยกปลาลอยเลยนะครับ นะฮะ ถือว่าเก็บกดมานานนะครับ
อย่านะ เดอะโลเซอร์นะ มึง <laughs> เงียบไม่ใช่เดอะโลเซอร์เนี่ย
มาดูนะดอกนะครับแต่วันนี้ถ้าได้เดอะโลเซอร์นะครับก็จะให้รางวัลเบิ้ลเป็น2เท่าทันทีนะครับ นะฮะนั่นนะฮะแกน่าจะอยากได้โลเซอร์จริงๆนะครับ
มีแววแล้ว